ประกาศจาก Esterification ซึ่งมีทั้งหมด สาม ข้อนี้อันได้แก่ ข้อ หนึ่ง Kingdom of the Aurora เอสจะขอทำการอัดคลิปวานาไฮมและมิดการ์ดในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า นี้ และหลังจากที่เอสได้เคลียร์ Kingdom of the Aurora ในบางส่วน ข้อ สอง เอสก็จะมาเริ่มทำคอนเทนต์ Time Rift ครั้งแรกที่ Langrisser ภาค ห้า Volume ห้า นะฮะ และข้อ สาม อันนี้ต้องขออภัยอย่างสุดซึ้ง เนื่องจากวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง หก มีนาคม เอสต้องเตรียมการสอบ จึงขออภัยในความไม่สะดวกนี้ เว้นแต่ว่าอาจจะมีการไลฟ์สดเพียงเล็กน้อย และเป็นครั้งสุดท้ายของซีซั่นเก้า ขออภัยอย่างยิ่งนะคะ
今は恋人未満だけど信じているよ。自分でも戸惑ってる。もう君のことしか見えなくて。
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน Esterification ในเกม Langrisser Mobile ค่ะ ตอนนี้ก็มีตู้ใหม่มาอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่แอดมิน Esterification ภูมิใจและหวังว่าจะได้พวกเขามาครอบครอง นั่นก็คือพี่น้องสาย Protagonist ตระกูลโรวินเนอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นฮีโร่มาจาก Langrisser Reincarnation แต่ตอนนี้เขาอยู่ในภาค Mobile part สามนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเราจะไปที่ summon กันเลยนะคะ โดยหัวข้อนี้ก็มีชื่อว่า Set Sail on the Ship of the Hope ก็คือการล่องลอยบนเรือแห่งความหวังนะคะ ซึ่งจะมี Preview Stage ให้ทำ ซึ่งเอสก็จะไม่ขออัดนะ เพราะว่าน่าจะไปหาดูของคนอื่นได้ อย่างคุณชิซุกะเขาก็น่าจะทำไว้แล้ว แล้วก็เราจะมาดูกันนะฮะ นี่ค่ะโพทานะคะ ส่วน skill คิดว่าอาจจะให้ดูกันเล็กน้อย อันนี้ก็มีความสามารถเป็นพวกห้าม heal แล้วก็จุดเด่นก็คือเหมือนได้เทคที่มันคล้ายๆกับออโตกาโตด้วยนะคะ อืม แล้วก็จะมี skill เพิ่มมา นี่คือ fusion buff ของโพทาแบบใหม่ ซึ่งเมื่อทำการ battle damage จะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ และถ้ามี Emperor Rowinner อยู่ใน สาม ช่อง damage ก็จะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่เป็นโพทา ซึ่งถ้าเป็น เอ โอ อี ไปใช้ เอ โอ อี ในระยะที่ยืนอยู่บน Rowinner ก็ได้ damage พิเศษ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ไม่จำเป็นต้องเข้าสู่การต่อสู้ มันถือว่าเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งไปเลย และที่สำคัญมีอมตะด้วยนะโท แล้วก็ passive แบบใหม่ Lancer Tactic อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนมากมักจะใช้ใน พี วี อี แค่ไม่กี่ด่าน แต่ พี วี พี ส่วนมากใช้ Unflinching อย่างเดียวค่ะ แล้วถ้าเกิดเล่นสาย Reincarnation หรือ Strategic ก็จะเน้นแค่ Swords Dance กับ Heavenly Conquest ท่า สาม ซี นี้เลย โอเค แล้วก็ส่วน Preview ของท่านี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะอ้ายหล่อมากเลยอะแหมซีชันนี้นี่ไม่อ้อนวอนเลยเนอะหล่อเหลือเกิน ส่วนทหารที่จะใช้น่ะ เนื่องจากว่าเราสามารถใช้ทั้งยูนิคอร์น แองเจิล แล้วก็ทหารใหม่ Mechanical Dragon Knight เราจะเรียกว่ามังกรจักรกลนะคะ ส่วนถ้าเล่นขาสั้นเราจะใช้ Sandsea Mercenary ก็ได้จ้า กิฟฟินนี่ก็คือตกยุคเพราะว่าทหารตัวนี้มาแรงกว่า แล้วข้อเด่นของ King Lowiner เนี่ย คือเป็นคลาสขี่สิงโต เมื่อไหร่ที่ King สิงโตนะ ก็คือชื่อคลาสเนี้ย Knight Lord of Conquest อัศวินขุนพลผู้พิชิต ต้องบอกไว้เลยว่าการขี่สิงโตทำให้ได้ได้ไทนี้ค่ะ รองเท้าติดปีก ซึ่งเหมือนกับวาตารุเด๊ะๆเลย คราวนี้แค่พกทหารบินนะ ไม่ต้องติดภูเขาเดินบนเขาได้เลย แต่เดินบนท้องฟ้าไม่ได้นะ เจ้าค่ะ ตามนี้เลยเนาะ ส่วนเรามาดูที่คุณน้องสาว คุณน้องสาว เป็นโพธาเหมือนกันนะคะ อ่า ให้ดู นี่ Saints of the Ark นักบุญแห่งเรืออาร์คนะฮะ ซึ่งมีทั้งโพธา Princess แล้วก็ Mythical สำหรับคนที่พลาดลีนชวาเซอร์ เราก็สามารถปั้นน้องเข้ามาเล่นได้ แต่โดยส่วนตัวแอดเอคิดว่า เดี๋ยวเพิ่งปั้นจะดีกว่าแอดเอสมองว่าเราสามารถที่จะรอของส่วนตัวแล้วค่อยมาปั้นตอนทีหลังเหมือนเป็นม้ามืด ก็ไม่สายนะคะ คิดว่าแอบปั้นเป็นม้ามืดจะดีกว่า อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ INT จะแรงขึ้นตามเลือดที่เราเลี้ยง ก็คล้ายๆความสามารถของเชฟาเนียลแล้วก็ลูเคเทีย แล้วก็มี debuff สร้าง debuff เหมือนโบเซลเด๊ะๆเลย ท่าเด่นอะที่เราจะใช้กันก็จะมีแค่นี้ค่ะ Light Convergence แปลงร่าง แล้วก็จะทำให้ติดสถานะ Hex State พอ Hex State เริ่มจะเหลือหนึ่ง turn ก็จะล็อกตัวเอง แล้วทีเนี้ยตัวเองก็ไม่ถูกผลัก แล้วก็ไม่ถูก warp ด้วย Righteous Duel ของเรดิน หรือแม้แต่ดึงโซ่ของทาเชนฮุกหรืออะไรก็ตามแต่เลยนะฮะเลออนก็ช่วยไม่ได้นะจ๊ะ สาม ซี มันไม่ช่วยเลย ข้อดีก็คือมันทน damage ได้นานขึ้น เหมือนรอจังหวะที่เราปลดปล่อยระเบิดทั้งหมดที่มี หลังจากนั้นก็จะฟื้นตัวโดยการลด cooldown ทุกชนิดเหลือ สาม ซึ่งมันจะไปเหมาะกับท่าที่เราจะใช้ได้ก็คือเนี่ย Cryptic Light เป็นลำแสงที่ยิงเส้นตรงเพื่อดักจับการห้าม Act Again แล้วก็แถมไปด้วยกับ Random Debuff คล้ายๆ Dark Dragon Blade อืมแล้วก็ท่า สาม ซี Morning of Light เสียงร้องอันโหยหวงแห่งแสงสว่าง ก็จะทำให้ถ้าอยู่ใน Hex State จะทำให้ฮีโร่ที่เป็นคลาสพระกลายเป็น demon ได้ด้วย สามารถ combo กับ เอ โอ อี สาย Holy ได้ทุกชนิด เพราะส่วนมาก Princess Deck เนี่ย เน้น Holy กันเยอะมาก แทบจะใช้ประโยชน์ได้เลย ใครยืนคลาสพระก็ระวังกันให้ดีนะจ๊ะ พระ meta ทั้งหลายแรอืมแล้วก็มีคลาสทีนี่ค่ะ ใช้ demon ได้เหมือนกัน แต่ demon อ่ะมันจะดีตรงที่ stat สูง แต่แอดคิดว่ารอดูไปก่อนว่ามันจะมีอะไรดีๆซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่า และทหารที่นิยมใช้ก็มีแค่นี้นะคะ เนี่ย Sorceress Sorceress ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าถ้าจะเน้นเป็นสาย เอ โอ อี แนะนำเราจะใช้ mage แว่นดีกว่านะคะ มี mage แว่นตัวเดียวที่คิดว่าดีสุดแล้ว แล้วส่วนมากก็คือเดินบนฟ้า เดินบนเท้าอ่ะ มันไม่เดินแบบนั้นเลย เนี่ยค่ะ มันก็มีกันอยู่แค่นี้ คือเดินเท้าอย่างเดียว อันนี้ดูเหมือนเดินถือดาบแล้วคิดว่าตีประชิดมันไม่ใช่ ตีไกลค่ะ โดนมีรีพินันตี้แน่นอน ไม่ต้องสงสัยนะจ๊ะ เอาแล้วนะคะ อย่ามัวเสียเวลากันเลย พร้อมแล้วเราจะเริ่มสิบใบแรกกันนะคะ ไป โอเค ขอให้ได้นะคะ พี่น้องโรวินเนอร์ อ่า ไม่มีนะคะ โอเค ประเดิมที่ ยี่สิบ ใบค่ะ ไป โอ้ ยี่สิบ ก็ไม่มีเช่นกันจ้ะ สามสิบ ค่ะ คงไม่ใช่เหมือนเคสลีนสวอเซอร์นะ อืม อุ๊ย มาแล้ว สามสิบ มาเลยอะ ขอบคุณนะคะ เทพีลูซิลิสผู้น่ารัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
こんにちは。
โอ้ เอมิเลีย
私はエミリア。あなたが私の新しい指揮官ですの？
โหแหกอ่ะ โหง่ายไปว่ะ แปด เก้า โอ้โห มาถึงแหกเอมิเลียเลยอ่ะ ต่อมาสี่สิบใบค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ลองนะลูก โอเค โอเค ไม่เป็นไร สี่สิบไม่มีจ้า ต่อมาห้าสิบเด้อ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ดีค่ะ จะได้ไม่เครียด โอ้ ห้าสิบก็ไม่มี ต่อมาก็หกสิบ เอาเลย หกสิบก็ไม่ใช่ โอเค เจ็ดสิบค่ะ โอ้เบบี้ไม่ได้เหรอเนี่ย อืม แปดสิบค่ะ one two three go โอ้โห แปดสิบก็ไม่มานะจ๊ะ คือหลังจากโดนน้อง Emilia ตบหน้าด้วยการแห่ก็ไม่น่าจะมาแล้ว เก้าสิบ go เก้าสิบยังไม่มาเลย โอเค สงสัยไม่มีโชคชะตาให้ให้เล่นสายคู่นี้เนาะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยก็ไม่มี อืม ไม่มีจริงแฮะ ร้อยสิบค่ะ รอบนี้ปิติ ไม่มีจริงๆ ร้อยยี่สิบจ้า go ปิติเลทไทม์จ้า โอเค ร้อยสามสิบ go ขอร้องนะคะพี่น้องโลวินเนอร์ช่วยหน่อยนะ โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
あなたの前に
เย้
光の女神に仕える
มาแล้ว
ボーゼルの印の保有者、
โอ้ย ได้แล้วค่ะ
その狭間にとらわれている
เหลือคุณพี่ชายแล้ว
矛盾した私です。
มา ร้อยสี่สิบ let's go ได้คุณน้องสาวแล้ว ไม่มีจ้า มา ร้อยห้าสิบ go คามิซามา คุณพระช่วยช่วยดลบันดาลให้ ส่งพี่น้องโรวินเนอร์มาทีนะจ๊ะ ขอคุณพี่ชายนะจ๊ะ โอเค ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบก็ไม่มีเนอร์ แล้วก็ ร้อยเจ็ดสิบจ้ะ มา โอเค ไม่มีอีกค่ะ ร้อยแปดสิบ เริ่ม What the ไม่มี ร้อยเก้าสิบ เหมือนจะปิติบ่อยจนชินแล้วนะเนี่ย ไม่มีจ้ะ อืม สองร้อย สองร้อยต้องได้คุณพี่ชายแล้วล่ะ โอ้โห ไม่มี สงสัยปิติเลยอีกตามเคย มา สองร้อยสิบ หุยมาแล้ว จบที่แปด ยังไงดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ St. Ark ตอนนี้สี่ดาวแล้วจ้ะ แปด เก้า สิบ โอเค ยังไม่มีวี่แววคุณพี่ชายเลย ต่อมาก็ สองร้อยยี่สิบ โอเค ไม่มีเลยอ่ะ หรือว่าเกมเขาคงไม่อยากให้เราเล่น Emperor Winner หรือเขาอยากให้เราเล่น Matthew มากกว่า สองสามศูนย์ มา สองสามศูนย์ก็ไม่มีเช่นกัน ต่อมาก็ สองสี่สิบค่ะ ไม่มีจริงด้วย สองร้อยห้าสิบค่ะ น่าจะจบกันเท่านี้แล้วแหละ โอเค สองร้อยหกสิบ มา สองร้อยหกสิบก็ไม่มีค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบ go หุยมาแล้ว อืม รอบนี้ถือว่ากินไปหกสิบใบเหมือนกัน โอ้กีซาลอฟ <gasps> ไม่ไหวแล้วอะ ไม่มีแรงแล้ว เล่นแบบนี้เลยเหรอ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ย ยากแล้วว่ะ เรามีดวงชะตาอยู่แค่อีกห้าสิบใบที่เหลือแล้วเนาะ อืม โอเค สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม ไม่มีค่ะ สามร้อย ขอร้องล่ะ ขอคุณพี่ ขอคุณพี่โรวินเนอร์เถอะ ไม่มี สามร้อยสิบ เฮ้อ ไม่มีค่ะ สามร้อยยี่สิบ อย่าคาดหวังอะไรแล้วล่ะ ไป โอ้เบน ไม่มีอ่ะ นี่เราจะไม่ได้คุณพี่โรวินเนอร์จริงๆหรอ โอ้ย เซ็งเลยอ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ เอสก็เก็บปิติเลทไปได้เกือบห้าสิบ เนาะ มันก็ยังไม่แย่เสียทีเดียว อืม แนะนำว่า รอวันสุดท้ายดีกว่า นะ รอวันสุดท้าย อาจจะดีกว่าก็ได้ จริงๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือผลลัพธ์จากการกดกาชาที่ได้ก็คือเราได้แค่น้องริโกะสาว เพียงแค่ สี่ดาวเองค่ะ อืม เดี๋ยวเราค่อยหาโอกาส ละกัน เนาะ อืม เดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าจะเอายังไงกันต่อดี อืม เดี๋ยวก็คงต้องมี part สองแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่า ใจเรายังพร้อมที่จะสู้ต่อ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ